สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคน สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ดิฉันนางพรพันธ์พรหมคำ หรือที่เด็กๆเรียกว่าพยาบาลเจี๊ยบนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพประจำโรงเรียนปัณณวิชญ์นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์ของโรคไวรัสโคโรนา 2019 จึงทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกตินะคะ แต่ทางโรงเรียนของเราก็ได้มีมาตรการในการดูแลและป้องกันเด็กนักเรียนทุกคนนะคะ แต่ก่อนอื่นคุณพยาบาลอยากจะมาให้ความรู้ในเรื่องของไวรัสโคโรนา 2019 กันก่อนนะคะ โรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่เราเรียกว่าโรคโควิด-19 นะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้มีไข้นะคะ มากกว่า 37.5 องศาขึ้นไปนะคะ ไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอ มีอาการเหนื่อยหอบนะคะ บางรายอาจจะมีอาการถึงขั้นปอดอักเสบและเสียชีวิตได้ในที่สุดนะคะ ซึ่งอาการของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นี้นะคะ สามารถติดต่อโดยละอองฝอยนะคะ น้ำลายของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ซึ่งสามารถติดต่อได้ 3 รูด้วยกันค่ะ 1 ก็คือรูน้ำตานะคะ 2 รูจมูกค่ะ 3 รูปากค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนนะคะ ควรจะป้องกันในเรื่องของไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยการใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอนะคะ โรงเรียนปัณณวิชญ์นะคะ ได้มีการทำมาตรการในการป้องกันโรคโควิด-19 นะคะ ก่อนเปิดภาคเรียนดังนี้นะคะ 1 ทางโรงเรียนของเรานะคะ ได้มีการสำรวจอาคารสถานที่ จุดอ่างล้างมือให้เพียงพอกับจำนวนนักเรียนนะคะ 2 ทางโรงเรียนก็ได้มีการทำความสะอาดนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้ร่วมกันนะคะ พื้นที่ผิวสัมผัสนะคะ อย่างเช่น ลูกบิดประตู ราวบันได ของใช้ของเล่นต่างๆ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ 3 ทางโรงเรียนก็ได้จัดทำในเรื่องของจุดคัดกรองอยู่ที่หน้าประตูโรงเรียนทั้ง 3 ประตูนะคะ 4 ทางโรงเรียนได้มีการทำสัญลักษณ์เว้นระยะห่างความปลอดภัยในส่วนที่มีการใช้ร่วมกันนะคะ ช่วงเปิดภาคเรียนทางโรงเรียนก็ได้มีมาตรการดังต่อไปนี้นะคะ 1 ได้จัดทำประวัตินักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ 2 ทางโรงเรียนให้นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนสวมหน้ากากก่อนมาโรงเรียน 3 ทางโรงเรียนได้มีจุดคัดกรองที่หน้าประตูโรงเรียนทั้ง 3 ประตู จะมีคุณครูประจำประตู เพื่อคัดกรองอุณหภูมิร่างกาย ถ้าเกิดว่ามีใครมีไข้ที่มากกว่า 37.5 องศา มีอาการไอ จาม มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ นักเรียนก็จะได้หยุดเรียนแล้วก็ไปพบแพทย์ ส่วนบุคลากรที่มีไข้เราก็จะให้หยุดงานและไปพบแพทย์ ถ้าอาการดีขึ้นแล้วถึงจะกลับมาโรงเรียนได้ ส่วนคนไหนที่ผ่านการคัดกรองแล้วก็จะได้รับสติกเกอร์ให้ผ่านเข้ามาในโรงเรียนได้ ในจุดของรถตู้รับส่งนักเรียนก็จะมีคุณครูประจำรถตู้ที่จะเป็นคนคอยคัดกรองนักเรียน ถ้าเด็กคนไหนมีไข้มากกว่า 37.5 องศา ไอ จาม มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ นักเรียนก็จะไม่ได้รับขึ้นรถตู้ ก็จะให้หยุดเรียนไปเลยแล้วให้คุณพ่อคุณแม่พาไปหาคุณหมอ ถ้าอาการดีขึ้นแล้วถึงจะกลับมาเรียนได้ตามปกติค่ะ 4. มีจุดล้างมือและเจลแอลกอฮอล์บริการทุกห้องเรียน 5. มีการทำความสะอาดโต๊ะเรียน ห้องเรียน ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวัน 6. นักเรียนทุกคนควรแยกภาชนะเข้าของเครื่องใช้ส่วนตัว 7. ทางโรงเรียนได้มีมาตรการในการปิดแอร์เปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ และป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค 8. ดูแลสุขอนามัยของโรงอาหาร แม่ครัวก็ต้องแต่งกายให้สะอาด ควรจะมีหมวก ใส่หน้ากากอนามัย และใส่ถุงมือทุกครั้งในการประกอบอาหาร ปรุงอาหารสุกใหม่ทุกวัน ถูกหลักโภชนาการอาหาร 5 หมู่ และส่งเสริมให้มีการทำความสะอาดภาชนะเข้าของเครื่องใช้ อยู่ตลอดเวลา 9. ดูแลสุขอนามัยในเรื่องของห้องน้ำห้องส้วม จะต้องมีการทำความสะอาดทุกวัน 10. ทิ้งขยะแยกประเภทให้ถูกต้อง ปลอดภัยในการกำจัด 11. ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนทุกคน มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตนเอง เช่น การล้างมือให้ถูกต้อง 12. ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนทุกคน ควรจะมีสุขภาพที่แข็งแรง โดยวิธีการดูแลสุขภาพโดยการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ นอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ ในส่วนของผู้ปกครองนะคะ ทางโรงเรียนก็ ขอความร่วมมือผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ให้ดูแลบุตรหลานของท่าน โดยการดูแลในเรื่องของสุขอนามัย ขอให้นักเรียนทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยทำให้เด็กนักเรียนทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถมาเรียนได้ตามปกติค่ะ